สวัสดีค่ะ Yui สะใภ้ระยอง ชาแนล จ้า มาจ้ามื้อนี้ หนูได้ปลาสดๆเลยจ้ะ ปลาสากหรือว่าปลาน้ำดอกไม้เนาะ แฟนหนูไปตกมาจ้ะ เอามาทำพล่าปลาสดๆ แบบว่าเอาบีบ เอามาหั่นแล้วก็คั้น คั้นน้ำมะนาวนะจ๊ะ นี่เป็นชิ้นๆชิ้นชิ้น คั้นน้ำมะนาว แล้วก็เอาหัวปีมาซอย ซอยเนี่ยจ้ะ หัวปีมาซอยแล้วก็เอามาแช่ แช่น้ำมะนาว คั้นคั้นคั้นบีบน้ำออกจ้ะ นี่บีบบักนาว ใส่น้ำปลา ใส่ ใส่แค่น้ำปลากับมะนาวจ้ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มถั่วจ้ะ เป็นซีฟู้ดแต่ว่าตำใส่ถั่ว เป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ เอาไว้ราด น้ำจิ้มถั่วมันก็เข้ากับอันนี้ด้วยจ้ะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนดอง เอามาหั่นเป็นชิ้นๆกินกับน้ำจิ้มถั่ว เขากินกันหมดแล้ว แล้วแต่หนู มาเด้อ มาเด้อจ้ะ กินด้วยกันจ้ะ ผักก็มีแรดิชถั่วพูมะระ นี่จ้า หนูใส่ตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็แอบใส่ใบมะกรูดด้วยจ้ะ นิดนึงนี่ เป็นชิ้นๆ เอาปลามาคั้นน้ำมะนาว แล้วก็เอาน้ำคาวออก ตะไคร้หั่น พริก พริกขี้หนู หัวหอม หอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชี อ่า แล้วก็ผักชีฝรั่งนะ มาจ้า กินด้วยกันจ้า ทักทายวันออกพรรษา วันนี้หนูไปทำบุญมาถวายสังฆทาน แล้วก็พาตัวเล็กไปให้อาหารปลามาจ้ะ มาจ้า กินข้าวด้วยกันจ้ะ อืม หอมตะไคร้จ้ะ ขมิ้นขาว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีนะเนี่ย อันนี้หนูใช้เป็นปลาเล็กๆที่แฟนหนูไปตกมา เดี๋ยวหนูจะลงคลิปต่อไปเนี่ยจ้ะ แฟนหนูไปตกปลามา อันนี้ปลาสาก หั่นเป็นชิ้นๆ คั้นคั้นคั้น คั้นน้ำมะนาว แซ่บจ้ะ ทำเอง แซ่บเอง <laughs> มาเด้อจ้ะ อืมสบายดีกันบ่จ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินน้ำหนูจ้า กินเลือดกันจ้า แรดิต แมงกะพรุนดอง แม่ย่าพากินจ้ะ เขาว่าตรง หนวดหนวดมันอร่อยจะกรุบกรุบ ยังไงจ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็น้ำจิ้มเหมือนตำซีฟู้ดแต่แต่ว่าตำถั่วใส่ ได้จ้ายั่วๆจ้าเปรี้ยวๆหวานๆ <laughs> มากินด้วยกันนะคะ แมงกะพรุนมันจะกรุบกรุบ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีอีกแล้ว กรุบกรุบ กรุบกรุบแล้วเขาเรียกแม่เขาเรียกว่าฝาดอินทรีย์เขาดองด้วยฝาดอินทรีย์ <laughs> นี่หัวปีหัวปีคั้น วันนี้ดำไปนิดนึงจ้ะ <laughs> ต้องคั้นน้ำมะนาว แซ่บ หอมใบมะกรูด ดู รายการ เวิร์กพอยต์อีกแล้ว <laughs> เนื้อปลาสดๆเลยจ้ะ ไปตกมาเมื่อวานก่อน ถ่ายคลิปไว้ดูอยู่จ้ะ แต่ว่า ยังไม่ได้ลง แก ลงเรือตอน ตอนเย็นกลับมาตอนเช้าจ้ะ อืม ถั่วพู มะเขือ แมงกะพรุนดอง ดองฝาดอินทรีย์ แซ่บๆจ้า กรอบแน่นจ้ะ ป๊าป๊าเสียงโทรศัพท์อะไรดัง
ผมอยากช่วย คุณพันครับวันนี้อยากช่วยค่านมลูกครับให้พันห้าพันบาท
อืม ไปแกล้งน้อง แอบมีลิ้นฟ้าด้วย <laughs> ลิ้นฟ้าสดๆ มันเผ็ดเลยเนาะจ้ะ เผ็ด สิบนาทีแล้วจ้ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ แซ่บๆอีหลีเดี๋ยวหนูจะกินตอนนิดหน่อย ตัวเล็กกวนด้วยจ้ะ ขมิ้นขาว อีกสักคำ อืม เห็ดหนูยังเก็บไว้อยู่เลย ออกมาเรื่อยๆเลยแต่ออกทุกวัน ตอนนี้ หนูเอามาชุบแป้งทอดก็อร่อยอยู่นะจ๊ะเห็ดนางฟ้า ชุบแป้ง คล้ายๆแป้งโกกิงี้แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มหวานจิ้มไก่อะจ้ะ อร่อย อิ่ม ไปแล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย